สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูเดี่ยวมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ นอกจากจะได้ความสนุกแล้ว ยังได้ออกกำลังกายกันด้วยนะครับ กิจกรรมการเล่นวันนี้นะครับ คือ ลิงชิงบอลนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นนะครับ จะใช้แค่ลูกฟุตบอลนะครับ หรือเด็กๆจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นทรงกลมขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป หรือไม่เล็กจนเกินไปนะครับ วิธีการเล่นนะครับ อันดับแรกให้เด็กๆขยายแถวออกประมาณ หนึ่งถึงสอง ก้าวนะครับ ให้มีลักษณะเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ใครก็ได้มาเป็นลิงหนึ่งคนนะครับ มายืนอยู่ตรงกลางวงนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ให้โยนลูกฟุตบอลไปในลักษณะไหนก็ได้นะครับ ส่งให้คนที่ไม่ใช่ลิง ห้ามให้คนที่เป็นลิงแย่งได้นะครับ คนที่โยนลูกบอลหรือสัมผัสบอลคนสุดท้าย แล้วโดนลิงแย่งได้นะครับ จะต้องเข้ามาเป็นลิงแทนนะครับ เดี๋ยวเด็กๆลองไปดูวิธีการเล่นได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ วิธีการเล่นไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมๆกันเลยนะครับเด็กๆ ไปเลย
เข้ามา
เริ่มสุดท้ายเริ่มสุดท้าย นี่โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ หลังจากที่ลองเล่นแล้วสนุกไหมครับ ถ้าสนุกอย่าลืมแบ่งเวลามาเล่นและออกกำลังกายด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ก่อนจากกันครูเดี่ยวขอฝากให้เด็กๆ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ และอย่าลืมป้องกันตัวเองด้วยนะครับ จากโควิด สิบเก้า นะครับ โดยการใส่แมส ล้างมือให้สะอาด และเว้นระยะห่างนะครับเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย